อันนี้ฝากฝากข้อคิดพวกเราด้วยนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น ถ้า ที่บริหารบ้านเมืองไม่พิจารณาข้อมูลให้ดีนะครับแล้วคุณ ไปยินยอมให้เขามาใช้พรบที่เขาก็ร่างใหม่ขึ้นมาเนี่ย คือนี่อันตรายของประเทศนะครับ คือการครอบงำโดยใช้หลักศาสนาด้วยโดยอาศัยหลักกฎหมายบทบัญญัติทางกฎหมายมาควบคุม เบ็ดเสร็จเลย ต้องเรื่องนี้ต้องไปพิจารณากันให้ดีนะครับอันตรายมากที่ฝากข้อคิดให้พวกเราช่วยพิจารณาด้วยครับขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณครับ เอ่อคนอื่นมีใครมีความเห็นเรื่องนี้ไหมครับตามมาตราสิบสาม สิบสี่ สิบห้าเนี่ยครับ
ถึงบอกว่า เรื่องศาสนานี่ไม่สมควรมาบัญญัติเป็นกฎหมายแล้วไม่สมควรเอาข้าราชการที่สำคัญสำคัญต่างๆเหล่านี้นี่เข้าไปเข้าไปดูแลเข้าไปทำงานให้ เพราะว่าในประเทศไทยนี่รัฐธรรมนูญรับรองเอาไว้นี่ห้าศาสนาพุทธคริสต์ซิกฮินดูและก็อิสลามแต่กฎหมายในลักษณะเช่นนี้นี่มีแต่มุสลิมเท่านั้นพรบแต่ของพุทธของคริสต์ของซิกฮินดูนี่ไม่มีไม่มีอย่างนี้ ในประเทศไทยนี่เมืองไทยเมืองพุทธพุทธเยอะกว่าแต่ว่าพรบนี้นี่ไม่มีขออะไรก็ไม่ได้ ขอพรบสังเวก็ถูกตีตก ทั้งทั้งที่เมืองไทยเมืองพุทธไหนบอกว่าเป็นประชาธิปไตยอ่ะ พุทธขออะไรก็ไม่ได้ขอทางการพุทธก็ไม่ได้ ขอสังเวก็ไม่ได้ แล้วที่มุสลิมอ่ะ ขออะไรก็ส่วนมากก็ได้ก็ได้ก็ได้ ในกฎหมายรัฐธรรมนูญอ่ะ ถึงบอกว่าเสมอภาคเท่าเทียมเรื่องเรื่องของกฎหมายแต่คนพุทธไม่เท่าเทียมเพราะฉะนั้นนี่อาตมาถึงบอกว่าในเรื่องของศาสนาเรื่องความเชื่อเมื่อเป็นเรื่องความเชื่อก็เก็บเอาไว้ในเรื่องของความเชื่อของใครของมันเชื่อแบบไหนศรัทธาแบบไหนก็ประพฤติปฏิบัติไปไม่จำเป็นต้องออกกฎหมายมาเป็นกฎหมาย ใช้ในลักษณะเช่นนี้ ฉะนั้นนี่มาตราสิบสามสิบสี่สิบห้าที่แหละอาตมาว่ามันก็ไม่สมควรที่จะเอาข้าราชการที่สำคัญสำคัญอีกไปทำงานอย่างนี้ เพราะข้าราชการเหล่านั้นนี่มัน มันไม่มีหน้าที่มั้งตามกฎหมายรัฐธรรมนูญนะนะไม่มีหน้าที่มั้งท่านนายกก็มีก็ไม่มีหน้าที่มั้งเมื่อท่านนายกไม่มีหน้าที่แล้วทำไมถึงต้องดึงนาท่านนายกเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องเอ่อเรื่องความเชื่อทางทางหลักศาสนาล่ะ เพราะฉะนั้นนี่ถึงบอกว่ามันไม่เหมาะสมมันไม่สมควรที่จะเอ่อเป็นกฎหมายออกมาใช้บังคับ เพราะฉะนั้นนี่อาตมาก็บอกว่า ก็ไม่เห็นดีด้วยสมควรที่จะยกเลิกอ่ะอาตมาก็ยังเห็นว่ายกเลิกยกเลิกยกเลิกถ้าถ้าเป็นเรื่องศาสนาเป็นเรื่องของ เรื่องของศาสนา อย่างพุทธอย่างพุทธนี้ก็ยื่นเข้าไปสังเวไม่ได้ถูกตีตก
โอเคครับ
เนี่ย
ครับ
เจริญพร
ครับครับขอบคุณครับ
ครับ
อาเชิญฮะ
ขอแสดงความเห็น ตอนนิดนึงครับ อย่างมาตราสิบสามเนี่ยครับเขาแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีเป็นประธานใช่ไหมครับแล้วก็แต่งตั้งปลัดไปเป็นรองไปเรื่อยจนมาถึง ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนใต้ ถ้ามีผู้อำนวยการบริหาร จังหวัดชายแดนใต้มาเกี่ยวข้องด้วย แล้วการปราบโจรใต้มันจะปราบได้หรือครับเพราะว่า เพราะอิสลามคุมผู้อำนวยการ ผู้อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนใต้แล้วในในมาตรานี้ที่ที่บอก ถ้าคุมนี้ก็จะไปคุมโจรใต้ปราบโจรใต้ได้ที่ก่อความไม่สงบอยู่ตลอด ทุกวันนี้ <coughs> นี่ครับนี่อย่างหนึ่งครับแล้วการแต่งตั้งมาตราสี่แต่งตั้งคณะกรรมการ ผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้ทรงคุณวุฒินี่ก็หมายถึงว่า สอดแทรกเอาเฉพาะอิสลามมาใช่ไหมครับถ้าคนนอกศาสนาอื่นจะมาไม่ได้เพราะกรรมการพวกนี้ ต่อไปในมาตราสิบห้าก็ให้อยู่ในวาระสี่ปีครั้งละสี่ปีเนี่ยก็ต้องหมายถึงว่าเป็นข้าราชการใช่ไหมมีเงินเดือน ก็ต้องเอางบประมาณหลวงไปจ่ายเป็นเงินเดือนเป็นรายได้ของอิสลามอีกเพราะฉะนั้นผลประโยชน์ตกกับอิสลามอย่างเดียวครับในกิจการฮัจญ์เนี่ย ประเทศไทยเสียงบประมาณแล้วก็ถูกครอบงำโดยอิสลาม ใน ระบอบประชาธิปไตยเพราะนายกไม่ควรถูกครอบงำโดย อิสลามเพราะว่าไม่มีหน้าที่พูดตรงๆที่แต่ละที่ไหนก็ไม่มีเขามาครอบงำแบบนี้มีประเทศไทยประเทศเดียวถือว่า เนี่ย เพราะว่าเขาไม่มีหน้าที่ที่ไปทำงานให้อิสลามแบบนี้นายกเขามีหน้าที่บริหารประเทศแค่นั้นเองครับ
ขอบคุณครับ
แค่นี้ครับ